สวัสดีค่ะ พบกันยามบ่ายนะคะค่ำนี้ บ่ายถึงค่ำ <laughs> วันนี้แม่หนูนามาค่ำนะคะ ช่วงเช้าเก็บตัวเงียบก่อน เจอแต่ดำน้อยนะคะ นี่ดำน้อยอยู่หลังโรงแรม แม่หนูนาก็พามาทุ่งหญ้า มาให้ข้าวที่ทุ่งหญ้าผู้คนจะได้ไม่เห็น เนาะแม่หนูนาให้ข้าวหมาเนาะ เอากินลูกกินกิน นี่ข้าวผัดปลากระป๋องนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวต้ม ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ปนข้าวผัดด้วย ปนข้าวผัดไข่ เศษอาหารนะคะพี่น้อง ได้ซื้อแต่ปลากระป๋องอย่างเดียว มาให้น้องๆได้กินกัน ทีนี้ก็มองหาหน้าดำนะคะ ให้ดำน้อยกินอยู่ตรงนี้ แล้วหน้าดำจะอยู่ตรงไหนเนาะ หน้าดำ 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 เมื่อกี้เห็นพี่ด้วนอยู่นะคะ พี่ด้วนก็ไปกับสาว ใครเป็นสาวก็ไม่รู้รอบนี้ มี พี่รูปหล่อนำทีม แล้วก็น้องหมา หนุ่มๆจากอู่ต่อเรือฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งในเมือง ก็ไม่เห็นหน้าดำนะคะ มองหาไม่เห็นหน้าดำเห็นแต่พี่ด้วน ยังไงก็ให้น้องดำน้อยกินก่อนนะคะ เพราะว่า พี่ด้วนมาดำน้อยจะไม่กินเนาะ โอ้โห เปียกฝนหมดยอดเลยละลูก ตัวเปียกเลยดำน้อย แม่มาค่ำเลยวันนี้ เมื่อเช้าไม่ได้มานะลูกนะ ดำน้อยเอ้ย กินลูกกิน ไม่มีใครแย่งลูก ดำน้อยก็ให้ป้อน ให้แม่ป้อน ไม่สบายใจ เดี๋ยวแม่ให้แม่ป้อนนะคะ ป้อนก็คือตักขึ้นมาใส่ทัพพีก่อน ให้น้องได้กินเนาะ เอา ไม่ป้อนก็ได้เลยลูก กินเองก็ได้เลย มันเหนียวไปนะลูก เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว <laughs> เอา กินเลยตามใจเลย ตามสบายเลย ทั้งกินทั้งกลัว โอ้ อะไรอยู่หลังในเห็บหมัดนะ เห็บหมัดหนึ่งตัวเลยลูก เห็บหนึ่งตัว มีเห็บด้วยหนึ่งตัวนะคะนี่ ตากำลังไต่อยู่เนี่ย แม่ออกให้ เดี๋ยวน้อย แม่เอาเห็บออกให้ลูก ออกไม่ได้ มันออกแล้วมันก็มาขึ้นเหมือนเดิมเลยแม่ เดี๋ยวแม่ออกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลัวเปล่าๆ เอา ดำน้อยมาลูกมากินกินลูกกิน โอ้ยคิดสงสารดำน้อยจังเลย คิดถึงแม่ดำด้วย เหมือนแม่มากเลย แต่แววตาไม่เหมือนนะคะ แววตาแม่ดำนี่ คิดแต่เรื่องลูกนะคะ แววตาแม่ดำ แววตาดำน้อยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังไม่รู้อะไรนะ ดำน้อยเพิ่งเป็นสาว เพิ่งมีแฟนค่ะแม่ เดี๋ยวดำน้อยก็จะเรียนรู้กัน เป็นแม่ของเด็กนะคะ เด็กหมา ตาไม่เหมือนแม่นะ แม่ตาเหมือนคน แววตาเหมือนคนดำน้อยยังเป็นแววตาหมาอยู่นะคะ ไม่เคยได้กอดไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่น จากผู้คนเนาะ นอกจากแม่หนูนาที่เอาข้าวมาให้เท่านั้นเอง ดำน้อยมีลูกแล้วเหรอลูกมีน้องในท้องแล้วเหรอ ดำน้อยอ้วนจังเลย ดำน้อยอ้วนจุง ดำน้อย ดำน้อยอิ่มแล้วเหรอลูกมามากินอีกแล้ว มากินอีกเดี๋ยวการมาแย่ง เดี๋ยวแม่ไปเรียกพี่ด้วนมากินนะ มามากินเร็วๆ ตั้งแต่ แม่มาอยู่นะคะดำน้อยก็ไม่เคย ห่างจากถิ่นนี้เท่าไหร่นะ อย่างมากก็แค่ริมทะเล เขาก็จะอยู่โซนนี้แหละนะคะโซนที่แม่เขาพาอยู่ ทุ่งหญ้า ซึ่งมีแม่หนูนาเอาข้าวมาให้เนาะ ล่าสุดก็เปรี้ยวซ่าหายทำยังไง นะคะชะตากรรมเปรี้ยวซ่า ไม่รู้ชะตากรรมเลย เอาไปเลาะหาหนุ่มๆก่อนนะคะให้ดำน้อยกินอยู่ตรงนี้นะคะ ดำน้อยอิ่มแล้วค่ะแม่ เรียกน้าดำมากินได้เลยค่ะ น้าดำ น้าดำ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  น้าดำ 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 รอน้าดำออกมาจากทุ่งหญ้านะคะ อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ ไม่เจอหน้าดำนะคะเจอแต่พี่ด้วน มาลูกมาพี่ด้วนมา พี่ด้วนมากินข้าวเร็วๆเร็วๆโอ้ยน่ารักจังเลยลูกแม่ มาลูกมา มาเร็วๆเข้ามากินก่อนเนี่ยฮะ กินเลยลูกกินเลย กิน กินลูกกิน รีบกินลูกรีบกิน หน้าดำไปไหนลูก ดำน้อยมาหนูดำน้อยมา ดำน้อยมาลูกมาดำน้อยอืม ดำน้อยมาหาพี่ด้วนเร็ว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 ดำน้อยมา พี่ด้วนอยู่นี่มา พี่ลูก ยังไม่เจอดำน้อย เอ้ยยังไม่เจอหน้าดำนะคะ อ่าอู่ต่อเรือฝั่งโน้น รูปหล่อเชีย อู่ต่อเรือฝั่งโน้น รูปหล่อเช่นกัน แล้วก็พี่รูปหล่อ ได้กินข้าวกินปลาหรือเปล่านี่ลูกหืม โอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กเดี๋ยวแม่ให้ลูก ตัวเล็กเดี๋ยวแม่ให้ ตัวเล็กเพื่อนหน้าดำนะคะ รถใครมาทำอะไร เปิดประตูลงมาโอ้เอาหนูมาทิ้ง เขาดักหนูที่บ้านเขา โอ้เอาหนูมาปล่อยนะคะ ดักหนูที่บ้าน ใส่ตะแกรงมา แล้วก็เอาหนูมาปล่อย ตี้ หันมาทางนี้ ดำน้อย รอพี่รอพี่ด้วน ด้วนกินลูก เดี๋ยว มามากิน ห่วงสาวก็ห่วง ห่วงสาวนะคะ โอ้ ไปแล้วห่วงสาว พี่ด้วนห่วงสาวไปซะแล้ว